มาเทียบทั้งคู่ <coughs> สวัสดีครับผม กล้วยทอดจัดไปนะครับวันนี้ วันที่เท่าไหร่แป๊บนึงนะ วันที่ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา เวลาเวลาแป๊บนึง ศูนย์ เก้า เก้าโมงสี่ สี่นาทีนะครับ ช่วงนี้เราก็จะเห็นบ้านเมืองเราก็มีอะไรเละเทะไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผบตร รองผบตร ตามข่าวกันเองแล้วกันนะ ก็เละ แต่ อาจจะจบลงด้วยดี นะครับของเขานะครับ แล้วก็ <coughs> สองวันในการโหนกระแส ก็ มี เรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับ เออ นะ คือ ผมก็ดูแล้วนะก็ ใครก็ดูก็ก็น่าจะไปที่ทางเดียวกันทีนี้ผมก็จะมาเตือน พี่ๆน้องๆเลยนะครับ การ เล่นลอตเตอรี่นะซื้อลอตเตอรี่มัน มันไม่ได้ทำให้เราจนนะครับ ไม่ได้ทำให้เราหมดตัว แต่ถ้าพี่ไปเล่นสล็อต ไปเล่นบาคาร่าอะไรในมือถือเนี่ย นะครับ อาจจะทำให้เราเป็นหนี้เป็นสิน หมดตัวแล้วก็ ติด การพนันก็จะไปยืมคนนู้นคนนี้คนนั้น หมุนตรงนู้นปวดนี้ปวดตรงนี้ปวดตรงแต่ว่าอันในเล่นน่ะ มันต้องโอนตังไปก่อนไงพอพอหมดปุ๊บ ก็จะเริ่มขวนขวายแล้วพวกนี้มันติด อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าใครใครที่ชมผม ไม่เต็มนะหรือในคลิปเรียวนี่นะ มันอาจจะ ดูได้ไม่หมดก็ไปติดตามผมใน YouTube พิมพ์ภาษาไทยกล้วยทอดแล้วเว้นวรรคจัดไปก็จะเจอผมใน YouTube ในคลิปเต็มได้นะครับผมก็จะไปลงใน YouTube นั้นการ จริงๆก็อยากพูดเรื่องเรือดำน้ำนะ <coughs> อะไรนะสี่แถมหนึ่ง ถ้าได้มาจริงเราต้องเสีย กำลังพลอีกเยอะมาก คุณจะทำอู่ซ่อมเรือ สี่แถมหนึ่งหรือสามแถมหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยถ้าได้มาจริง พี่ก็ต้อง <laughs> ไปทำอู่ ซ่อมเรือดำน้ำ พี่ก็ต้อง เอา พลทหารเอา อะไร ในสิบในร้อยในพันไปอยู่ในสังกัดนั้น อาจจะต้องขุดทะเลแสมสาร ทำเป็นอู่ลึก ให้มันลึกเพราะเรือ เพราะมันตื้นไง แต่เรือดำน้ำมาซ่อมนี่ก็ เสียกำลังพลเท่าไหร่ไหนจะต้องเอา เอาบุคลากรที่จะต้องลงไปในเรือ อีกร้อยกว่า ชีวิต อ่ะอาจจะดำสองอาทิตย์โผล่แล้วอ่าวไทยแม่งเหมือนกะมังอ่ะ <coughs> พี่เอาเรือดำน้ำสีเราไปปล่อยในกะมัง ก็ถามว่ามันมีประโยชน์ไหม อ่ะพูดถึงนะแต่ผมว่า ไม่น่าจะได้ฮะ นะ ก็น่าจะ รัฐบาลใหม่มาน่าจะ นะให้เขาปรับไปก็ตามข้อตกลงอ่ะมัน มันถ้าเราไม่เอาก็ต้องโดนปรับอะไรทำนองเนี้ย หรือไม่แน่หรอกเพราะ อาจจะมี อะไรดีๆหรือเปล่า อ่ะสำหรับ วกมาเรื่อง ไอ้การพนันในมือถือเนี่ยพี่อย่าไปเล่นเลยเล่นยังไงก็แพ้ครับผม อยู่ในกลุ่ม อะไรนะบำบัดการพนัน น่าจะอยู่ในในใน ไปพิมพ์ไม่ได้นะถ้าใครอยากไปดูนะ อ่าในอะไร เขาเรียกอะไรนะไอ้สีเขียวๆเนี่ย สีเขียวๆเขาเรียกอะไรไลน์ เออในกลุ่มไลน์เนี่ยเขาเป็นกลุ่มบำบัดการพนันอะไรผมไปอ่านดูข้อความไปอ่านได้แล้ว ก็ตีไปร้อยคนก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เสียร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครได้เลยครับหวนกลับไปเล่น แล้วก็โดนก็บอกทีเขาเลิกไม่ได้แต่มันอยากมันมี เหมือนเวลาเล่นแล้วมันมัน มันมีความสุขอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละเล่นแล้วมันติด ปั่นสล็อตอะไรอย่างเงี้ยอย่าเลยเล่นลอตเตอรี่เราดีกว่า ซื้อที่งวดละใบสองใบอันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วนะผมคิดได้ตั้งนานแล้วล่ะ ตั้งแต่หวยออกนี่ผมซื้อไปหมดแล้วก็ โอ้โหวันนี้ผมว่า เลข ไม่สวยอ่ะ อ่ะงวดนี้กันงวด อ่างวด สิบหก สิบหกเมษายนนะ สองห้าหกเจ็ดนะครับ อ่ะผมก็ได้มาแล้วนะ เจ็ด ศูนย์สี่เลขไม่สวยเลยนะ ก็ ไม่รู้ออกไม่ออกแล้วก็ตัวกันตัวกันศูนย์แปดมีแค่เนี้ย ศูนย์สี่กับศูนย์แปด แล้วก็สามตัวก็เจ็ดศูนย์สี่ก็ลองสับหน่อยเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์อะไรเท่านั้น นะ เล่นไปเถอะลอตเตอรี่นะ มันยังมีโอกาสถูกวันที่หนึ่ง แต่ถ้าพี่เล่นสล็อต พี่เล่น อะไรในโทรศัพท์เนี่ยไอ้บาคาร่าเนี่ยครับ พี่ เล่นเท่าไหร่ก็หมดตัวครับ อย่าไปเล่นเลย หลายๆคนผมไปดูในในในแอปสีเขียว ผมไม่อ่านดูว่าเล่นร้อยคนก็รู้สึกจะเสียหมดไม่มีใครได้ได้มาแรกๆแล้วก็เสียกลับ เพราะอย่าลืมเขาเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาเปลี่ยนคนแต่คุณแค่คนเดียว ยิ่งได้ก็ยิ่งอยากเล่นนะพอเสร็จปุ๊บก็ดูดเงินคืนไป มันมีการโกงกันเกิดขึ้นด้วยนะแล้วคุณ คุณเล่นได้สองสามล้านอ่ะสมมติว่าไม่ต้องมากก็สองสามแสน แม่งปิดเว็บหนี มันก็ไปแล้วมันก็ไปเปิดใหม่ ปิดเว็บแล้วไปเปิดใหม่โดยไม่จ่ายเงินคุณนะคุณก็ ทำอะไรไม่ได้ เอานะ เอาเรื่องของเรานี่แหละ ก็ วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ เดี๋ยวนะผมเดี๋ยวผมย้ำให้นะ วันวันที่สิบหกเมษายน หกเจ็ดสงกรานต์พอดีนี่หว่า เจ็ดศูนย์สี่นะครับแล้วก็ ตัวกันศูนย์แปด ลองลองเอาไปเทียบดูครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับยังไงก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ